ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ เช้านี้มาเจอกัน กับผมเอกสายหมุนนะครับ เช่นเคย นะครับกับ Devil สามแปดศูนย์นะครับ แล้วก็รีโมท FlySky นะครับ FlySky ไอ หก เอ็กซ์ นะครับ ไอ หก เอ็กซ์ ก็ อันนี้ของลูกค้านะครับ เดี๋ยวก็จะมาชี้แจงกันในเรื่องของชุดไฟนะครับ เผื่อท่านใดที่อยากจะ มีไว้เป็นเจ้าของสักลำหนึ่งนะครับ กับชุดไฟแบบชุด combo แบบนี้เลยนะครับ อันดับแรกก็คือ speed นะครับ ก็จะเป็น Hobby Wing หกสิบ แอมป์นะครับ อันนี้เป็นชุดเต็มเลยนะฮะ ก็ มอเตอร์ พัน เค วี ของ เอ แอล แซด นะครับ พัน เค วี นะครับ ยกพีทเป็น เจ เอ็กซ์ Servo นะครับ สามตัว นะครับ จะมีสี่ตัวหรือว่าสองตัวไม่ได้นะครับ ต้องมีสามตัว <laughs> เพราะ swash plate ไอ้ตัวไอ้ servo ยกพีทนะครับ กล่อง เหมือนเดิมนะครับ K-bar น้ำเงินนะครับ K-bar น้ำเงิน นะครับ K-bar น้ำเงิน ส่วนกันหางก็เป็น เค ที ห้าหกห้า นะครับ เค ที ห้าหกห้า อันนี้ก็จะจับคู่กับ เจ เอ็กซ์ Servo นะครับ เพราะว่าสีมันเหมือนกันนะฮะ จะได้เป็นไปในทางเดียวกันนะครับ จะได้ดูสวยงาม แล้วก็ Receive นะครับ Receive ก็ FlySky นะครับ นี่เลยนะครับ การต่อสายก็ ก็ออกจะพลุงพลังนิดนึงนะครับ หลายเส้นเหลือเกินนะฮะ นะครับ แล้วก็รีโมท FlySky นะครับ นี่ครับ ไอ หก เอ็กซ์ นะครับ เดี๋ยวมาดูอาการบินกันดีกว่านะครับ อันนี้แบตเป็น พันแปดร้อย นะครับแบตแบตเป็น พันแปดร้อย เป็น หก เอส นะครับ เป็น หก เซลล์ นะครับ ขั้นตอนในการเริ่มแรกที่เราจะบินเลยนะครับ ก็คือเราเปิดรีโมทนะครับ แล้วเราก็ตัดโฮนตัวนี้ลงมานะครับ เนี่ยครับ ตัดโฮนตัวนี้ลงมา ตัวอื่นตัดขึ้นให้หมดนะครับ แล้วเราก็เสียบแบตนะครับ รอมันเซตตัวนะครับ swash plate มันจะจึกจึก อ่า จึกจึกนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ canopy เข้าไปนะครับ มันจะฟิตฟิตนิดนึงนะครับ ท่านก็ดันเข้าไปหน่อยนะครับ พอเวลาตัวนี้เอาลงนะครับ เวลาเราเร่งนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เราเอาลง เวลาเราเร่งใบพัดจะไม่หมุนนะครับ แต่ถ้าเราเอาขึ้นปุ๊บ นี่ครับ หมุนเลย เดี๋ยวเอาลงก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวมาชมคลิปการบินนะครับ บินแบบฮอปเดินทางนะครับ บินฮอปเดินทาง ลอยขึ้นมาแล้วนะครับกับ Devil สามแปดศูนย์นะครับ ลอยมาแบบนิ่มๆเลยนะครับ ผมจะไม่บิน สาม ดี นะครับ เพราะว่ารีโมท มันจะไม่ทันใจผมนะครับ เอา hop เบิร์ hop เดินทางให้ลูกให้เจ้าของลำนี้ดูดีกว่านะครับ ระยะเวลาในการบินก็ประมาณสามนาทีนะครับ หรือว่าสองนาทีครึ่ง นะครับ ประมาณนี้ก็พอนะครับ อย่าไปบินเยอะนะครับ เดี๋ยวแบตมันจะเสียหายนะครับ แล้วถ้ายิ่งท่านเล่นบิน hop เดินทางรอบประมาณขนาดนี้ มันก็จะถนอมฮอของท่านนะครับ ไปอีกนานแสนนานนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแบตเตอรี่ท่านก็จะไม่โดนโหมไฟเยอะมากนะครับ ก็จะทำให้ แบตเตอรี่อยู่กับ ลูกค้าได้นานนะครับ บิน hop เดินทางนะครับ รอบไม่แรงมากแล้วก็ไม่ไม่เบาจนเกินไปนะครับ ตุยตุยตึงๆนะฮะ พอ ให้ฮอนะครับ มันทรงตัวได้นะครับ นิ่งมากเลยนะครับ สุดยอด เดี๋ยวผมขอเหน็บโทรศัพท์กับขาตั้งกล้องเพื่อจะให้ท่านให้ลูกค้านะครับ หรือว่าเพื่อนๆได้ดูกันนะฮะ ในบอกว่าบินแบบว่า อ่า นะครับ เมื่อท่านเร่งคันเร่งขึ้นมา speed มันจะทำงานโดยค่อยๆเปิดรอบขึ้นมานะครับ มันจะไม่กระชากนะครับ ข้อดีของ Hobby Wing มันก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นการ มี soft start นะครับ เวลา เวลาเดินเครื่องนะครับ มันจะค่อยๆเร่งขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ hop นิ่งๆเลยนะครับ แค่นี้ก็มีความสุขแล้วนะครับ กับมือใหม่ บางคนที่กำลังฝึก hop อยู่บินได้แค่นี้ก็ถือว่ามีความสุขแล้วนะครับ ครับ นะครับ เดินทางไปทางนู้นนะครับ รีโมทรีโมทตัวนี้ไปได้ไกลนะครับ สองจุดสี่ เร่งเครื่องบินปีกได้ไกลมากนะครับ ไม่ต้องห่วงเลย บินจนกว่าท่านจะมองไม่เห็นนะฮะ บินจนกว่าท่านจะมองไม่เห็นแต่ก็ยังบังคับฮอได้นะครับ <laughs> แล้วท่านจะบินไปเพื่ออะไรฮะถ้าบินไปไกลๆนะครับ หลายคนมาถามนะครับว่า บินได้ไกลไหมบินได้นานไหมนะครับ บอกเลยว่าความนานเนี่ยก็คือ เต็มที่ก็ห้านาทีก็แบตก็เริ่มพังแล้วนะครับ ท่านต้องบินประมาณสามนาที หรือสองนาทีครึ่งนะครับกำลังดี บินได้นานไหมบินได้ไกลไหมนะครับ นี่เดินทางไปตามถนนเลยนะครับ เดินทางไปแล้วก็เดินทางกลับนะครับเป็นรถเลยนะฮะ นี่ครับ เดินทางกลับมาตั้งเป็น nose in นะครับ แล้วก็หยุดนะครับ หยุด แล้วก็เดินเดินไปต่อ นะครับ อันนี้เป็นการถ่ายคลิปแบบว่าเป็นแนวใหม่นะครับ <laughs> นี่ครับ เพลินๆดีนะ บินอย่างเงี้ยนะครับ ให้เลี้ยงอยู่ในไลน์นะครับ สำหรับคนที่ชอบ helicopter นะครับ บางทีก็ไม่ต้องการอะไรมากมายได้เห็นฮอมันลอยขึ้นมาก็มีความสุขแล้วนะฮะ เหมือนเหมือนผมเช่นเดียวกันนะฮะ ผมก็เห็นฮอมันลอยอย่างนี้ผมก็ชอบนะครับ มีความสุข อยู่กับมันนะครับ เดี๋ยวตัดกระถินนะฮะ เดี๋ยวจะตัดกระถิน ตอนเวลาฮอลอยขึ้นมาท่านต้องกันนิดนึงนะฮะ ท่านต้องกันนิดนึง โอเค บินแค่นี้พอแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการจัดส่งไปให้กับลูกค้านะครับ กับ Devil สามแปดศูนย์นะครับ ก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ กดถูกใจกดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับ ในเช้าวันนี้นะครับ เช้าวันเสาร์นะครับ กับ Devil สามแปดศูนย์ นะครับ ไม่ได้ สาม ดี นะครับ ก็ขอฝากเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็สวัสดีครับ